เก็บเข้าไป2โอ้โหโดมครับผมโดมใส่หน้าเพื่อนแบบนี้ครับผมมึงฆ่ากูเถอะแต่ว่าตอนนี้ครับผม adrenaline โอ้ยเหี้ยแม่งมันเรียนติว่ะเฮ้ยโอ้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมลีครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับหรือว่า HoN นั่นเองนะฮะและวันนี้ครับผมเราอยู่กับรายการ HON Random Series กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับว่ามันคือรายการอะไรมันคือรายการที่ผมนะจะสุ่มกดเข้าไปดูเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับในโหมดให้คำแนะนำการเล่นตรงนี้นะครับผมโอเคฮะวันนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงวะ ตี 1:43 นะครับเรียกได้ว่าคนออนนี่ยังหนาแน่นกันอยู่เลยนะครับผมมาฮะวันนี้ใครจะมาเป็นผู้โชคร้ายให้กับเรานะครับผมมา ขอแบบชื่อที่มันไม่คุ้นหน้าคุ้นตากันหน่อยสิมันมีไหมเนี่ยมันจะมีไหมเนี่ยรู้สึกจะเริ่มคุ้นหลายคนแล้วนะฮะตอนนี้ เอาดิ คนไหนเดียเอานี่เลยแล้วกันฮะอะไรวะเนี่ย ยูฮูเหรอฮะยูฮูบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะกดเข้าไปแล้วดูซิว่าเขาจะกดรับไหมเขากดด้วยนะครับผมโอเคฮะก็ใครที่เข้ามาครับยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดด้วยละกันนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์แล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้นี้เลยนะครับผมวันนี้นะครับเราเข้ามาดูคุณยูฮูนะครับอ่านผิดขออภัยนะมันอ่านยูฮูเปล่าวะยูฮูไม่รู้นะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละฮะผมกดเข้ามาดูแล้วแล้วเขาก็กดรับแล้วด้วยนะครับผมโอเคก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะเข้าฮอนทีแรกนี่เวลาโหลดนี่มันจะช้าอย่างนี้แหละนะครับผมโอเคก็จะมาดูกันครับว่าเขาเล่นตัวอะไรอยู่นะครับจัดไปฮะ ปั๊บปรับโหลดนิดหน่อย
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่าง
เอาละฮะฟังจากเสียงก็รู้แล้วนะครับผมว่ามันเป็น3ทางนะครับแล้วก็เล่นเป็น adrenaline ซะด้วยนะครับผมโอ้โหตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนนะครับผ่านไปแล้วนะครับ33นาทีด้วยกันนะครับผมเอาฮะมีประเด็นกันนิดหน่อยฮะหวัดดีพี่ลิกเยดโดโอ้โหรู้จักด้วยว่ะเฮ้ยธรรมดาซะที่ไหนครับคนนี้นะครับผมโอเคนะครับก็ฮีโร่ของทั้ง2ทีมก็เป็นตามนี้เลยนะครับโอเคจัดไปมีการกดกันป้อม1ทีมีการซูมอีก1หนนะทางด้านของฟินบีสูดฮะยังไงครับตอนนี้เหมือนจะโดนขึ้นบาแหลกหรือเปล่าทีมเราแม่งพลังเทพ carry ชัดๆนะผมตอนนี้ฮะ adrenaline จะเอาใครไม่รู้เหมือนกันตอนนี้มี one shot เข้าไป1ดอกฮะโอ้โหอะไรไม่รู้ครับผมเรียกได้ว่าเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะครับผมเอาโอ้ยนี่มันอูกี้นี่หว่าแม่งตัวแดงแรงฤทธิ์จังหวะนี้ยังไงครับผมโดนแสกเข้าไป สไลด์หัวแตกไปครับผมเป็นการ smackdown ทางด้านของใครไม่รู้แต่ตอนนี้ครับผมบอกเลยฮะว่าคอรับเต็ดดีไซปี้ของเรานี่กลายเป็นศพไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยเหลือน้องนอสอยู่คนเดียวนะครับตอนนี้เลนบนบอกว่าเฮ้ยดันได้ว่ะ warp ไหมล่ะ warp ไหม warp ครับผมโอ้โหมี warp walk ด้วยจังหวะนี้บอกเลยว่า step นี้นี่ระดับ pro player ฮะมาแล้วที่เลนบนนะตอนนี้ถามว่าจะได้บาแลกไหมมันต้องได้ครับผมตอนนี้ไม่สน creep นะยิงป้อมอย่างเดียวผมสไลด์ออกมาหนึ่งทีฮะบอกว่าป้อมมึงก็ยิงแรงไปไหนอ่ะใช่ไหมโอ้โหดูจาก item แล้วเนี่ยโอ้โห แม่งแบบตัวเปิดตัวแท้งอ่ะจริงๆสาระมีอยู่จริงบนโลกเลยนะครับผมเอาแล้วแต่ว่าตอนนี้นี่ป้อมกลางแตกเรียบร้อยแล้วนะฮะน่าจะได้ barrack 2ทางครับผมโอ้โหเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากฮะมาขอดูฮีโร่หน่อยสิครับผมว่าทีมนู้นฮีโร่ดูดีกว่าเราอีกนะครับเนี่ยโอ้โหพลาดท่าได้ยังไงเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นเสียงแมดแมนนะผมที่ยืนเกา barrack อยู่นะครับผม เป็นเสียงที่ฟังแล้วสะใจแทนนะครับผมอย่าเพิ่งสิเฮ้ยเฮียอย่าเพิ่งชนะดิเฮียแม่งกูเพิ่งเข้ามาดูโถ เอาว่าผมจังหวะนี้โครนอสครับผมโอ้โหโดนสามครับเรียกได้ว่าสวยงามครับผมแต่ว่าถ้าฟินไม่ตายนี่มึงหายนะแน่นอนฟินกดจังกันเหตุไม่ทันนะโครนอสเข้ามาสวยครับผมแมดแมนเก่าฮะเก่าเข้าไปครับผมตีไข่แตกครับผมตอนนี้ยังไงครับผมแมดแมนเก็บไปหนึ่งฮะเอาบิงหนีมาก่อนนะครับผมโอ้เรียกได้ว่ารอดแบบฉิวเฉียดเฉียดฉิวฮะตอนนี้แมดแมนบอกว่ามีปัญหาว่าเพื่อนมาช่วยเราหน่อยได้ไหมล่ะ adrenaline บอกมึงปากดีเฮียช่างมึงนะตายก็ตายไปนี่ครับผมเรียบร้อยฮะเป็นการปิดตำนานทางด้านของ The Madman ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมายถึง The Madman โดนนะฮะ นะฮะผมช่วยหยุด2รอบเอ้าถ้ามึงหลุดยาวนี่แพ้เลยนะเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้นะผมแต่ว่าเราได้ barrack การันตีมาแล้วถึง2ทางด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าอุ่นใจในระดับหนึ่งแล้วนะผมเหมือนทำประกันชีวิตนะฮะประมาณนั้นแต่ถามว่าทีมเขากลัวไหมเขาก็บอกว่าไม่กลัวไงมีการโหวต concede เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งนึกว่าโหวตพรด้วยเฮ้ยตลกนะครับนั่นน่ะโอ้ดีนะยังไม่มีการกดนะครับผมแหมกดนี่มึงสิ้นแน่นอนนะผม goodbye idiot มาจังหวะนี้ว่ายังไงครับผมโอ้โหยิงมาแหลกโดยที่ไม่ได้เกรงใจเลยนะเพเบิลครับผมยกตัวปลอมเต็มๆมาตอนนี้แคลงยืนยิงแต่ว่าหาลายจะเข้าอยู่แต่เข้าไม่ได้ครับผมมี Facebook เอาไหมนะครับผมตอนนี้ยังไงครับผมมี one shot เรียบร้อยครับผมน้องแม็กฮะตายไปเป็นศพแรกครับผมแมนแมนบอกกูจะไปกูก็ไม่ได้ไปนะจังหวะนี้อ้าวเอาไปนู่นแล้วฮะยังไงไม่รู้ตอนนี้ครับผมสไลด์หนีสไลด์มาเพเบิล buyback โอ้โหมหากรรม buyback ชัดๆฮะตอนนี้เรียบร้อยครับผมทีมเขาตายไปถึง2แล้วก็กำลังจะตาย3เรียบร้อยครับผมเป็น kill ของพี่อะไรวะดีนาลีนของเรานั่นเองนะผมมานะตอนนี้มีการบีงายแข่งใช่ไหมมึงแข่งใช่ไหมกูไม่มี ulti มึงไม่ต้องกลัวหรอกนะผมไปไหนมึงก็ตายเหมือนกันอ้าวจังหวะนี้แคลงบอกว่า step มาว่ะเฮ้ยกูนี่แบบทัวร์นาเมนต์เว้ยเฮ้ยรู้จักปะล่ะนะไม่รู้นะครับผมจังหวะนี้มึงจะหลบจะ LD L พริวขนาดไหนกูไม่สนใจแล้วมาป้อมล่างก่อนนะผมเรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่เร็วมากนะฮะโอ้สุดยอดสุดยอดว่ะพี่แกแม่งกูยอมรับเลยนะครับผมตอนนี้ฮะออกมาเป็นวิงโบครับผมแล้วแคลงกี้ของเราฮะยืนอยู่ในบ้านนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการบวกกันระหว่างฟินพิสูจน์นะซึ่งถามว่าฟินตายไหมฟินตายนะครับผมอ้าวเรียบร้อยดิมึงนะฮะตายคาบ้านแบบนี้นะฮะผมอับอายไปยันลูกหลานเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเฮียกินน้ำก่อนสิแม่รู้สึกจะพูดเยอะเหลือเกินนะครับวันนี้นะครับผมแต่ว่าก็แมทแมนนะครับก็ฆ่าทางนั้นของแคลงมาได้เรียบร้อยนะครับผมกินน้ำแป๊บ เล่นตัวกูทีว่ะเฮ้ย เอาวะเอาวะกำลังจะได้ barrack ทางที่3แล้วนะครับช่วยให้มันผ่านไปได้ด้วยดีเถอะขอร้องนะฮะทีมเขาเกิดมาถึงอีกประมาณโอ้โห2ตัวฮะทีมเขาเกิดหมดนะฮะพูดง่ายๆนะผมน่าจะ buyback นะฮะแคลงหรือเปล่าไม่หรือเปล่าแล้วฮะมันเพิ่งตายเมื่อกี้นะครับผมหรือเปล่าวะ มีการโหวตpause นะครับสำหรับทางด้านของทีมเรานะครับผมก็คงต้องกดไหม หรือยังไงฮะโอ้ยผมว่าสบายเนี่ยใช่ไหมแบบห้าวๆหน่อยก็ลงไปชนะเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ นะมีการหลุดออกจากเกมแล้วนะครับผมว่าเน็ตหมดแน่นอนนะแบบนี้นะครับผมนะ นะครับผมโอเคครับหลุดเรียบร้อยนะครับผมนี่เขาจะโชว์แบบว่าร่างแบบร่างเดิมๆนะเพิ่มเติมคืออะไรไม่รู้นะครับผมคือบอกเลยว่าเฟี้ยวมากนะอวตารพวกมึงมีกันทำไมใช่ไหมร่างเดิมเขาก็เล่นโหดได้ไงนะครับผม โอเคฮะก็ชมนกชมไม้กันไปก่อนนะครับตอนนี้นะฮะก็เป็นการหลุดของ The Madman นะโหสกอร์ทีมเขานำนะครับเนี่ยแต่ว่า barrack เรานำไปแล้ว2ทางด้วยกันนะครับก็โอ้โหชนะประมาณ 60-70% น่ะนะครับแต่ไม่แน่นะครับผมถ้าแมดแมนหลุดนี่มึงก็นั่นแหละฮะก็ซวยนะครับผม มาดูของทางด้านของนะครับอูกี้นะครับผมโหออกมานี่ของพี่แกยังไม่เต็มเลยนะฮะเห็นของพี่แกเต็มขนาดนี้นะฮะรองเท้านี่ยังเป็นรองเท้าลมอยู่เลยนะผมรองเท้าคนรวยนะครับแล้วก็โคนอนของเราออกมาเป็นโอ้โหแม่งจะออกอะไรอีกวะน่านูโตเหรอฮะน่าจะนูโตหรือเปล่าถ้าออกขวานกระจาย2อันมานี่ไม่น่าจะใช่แล้วหรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมส่วนทีมเราฮะกูไล่ดูไอเทมทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมไม่มีอะไรทำนะครับน้องช้างน้อยของเราฮะออกมาเป็น portal key นะมีการ unpause นะครับทีมนู้นแน่นอนฮะไม่ต้องถามไม่ต้องสืบเลยนะครับผมทางด้านของโครนอสนะครับ M150 ด้วยฮะพี่แกเอาว่ะเอาว่ะพี่แกเอาจริงๆนะฮะมานะครับผมเปปปี้ของเรามีการโหวต pause อีกรอบหนึ่งนะครับ โหแม่งไอ้เหี้ยแม่งเกมนี้นี่นิยมอะไรนะนิยมรองเท้าลมจริงนะฮะ เอาละครับก็เป็นการ pause รอบที่2แล้วนะครับผม ก็ตึงๆนิดนึงนิดนิดหนึ่งนิดนิดแล้วไอ้ <laughs> เหี้ยลงลิ้นกูไปหมดแล้วอะตอนนี้ เอาสิเอาสิฮะก็รอกันไปก่อนนะครับ น้องนอตของเราฮะก็ยืนนิ่งนะน่ารักอยู่นะครับผมจริงๆมันก็นิ่งทั้ง map อะตอนเนี้ย นะครับ โอ้ขอดูของแมดแมนหน่อยดิมันโหดขนาดไหนวะเนี่ยโอ้โหแม่งดูดเลือดว่ะเฮ้ยของนี่เรียกได้ว่าเกือบจะ full แล้วนะฮะแม่สุดยอดสุดยอดฮะแต่ใครจะมันจะมาสู้กับพี่ adrenaline ของเราเหรอฮะใช่ไหม นะครับ ของนี่เรียกได้ว่าถ้าขาย supply นี่ไปออกอะไรดีวะเนี่ยออกอะไรวะเฮ้ยมันต้องออกของทับซ้อนเนี่ยใช่ไหมไปออกดูเลือดโอ้โหชิบหายนี่ยังไม่ได้ออกเลยเนี่ยแม่งแบบเกมมาขนาดนี้แล้วนะสุดยอดว่ะพี่แกขนาดไม่มีของโหดนี่แบบยังเฟี้ยวขนาดนี้นะฮะ เอาว่ะแมดแมนเวลาหมดนั่นไงโอ้โหเป็นไงครับผมนี่แบบว่าแบบจิตสัมผัสจริงๆครับผมเดาอะไรก็ถูกหมดนะฮะ มาแล้วครับผมไปยืมตังค์แม่มาเติมค่าเน็ตนะฮะมาแล้วเรียบร้อยครับผมสกอร์เสียหมดเย็ดเป็ดด้วยนะพี่แกโหดมากฮะอูกี้ของเรานะครับผม ผมว่าสถานการณ์แบบนี้ของแบบนี้นี่ดูดเลือดนี่ถ้าจะเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับโอ้โหโหดเลยอ่ะจริงๆนะครับมี hard แม่งมียิงโบโหชิบหายมึงออกดูดเลือดนี่มึงชิบหายไว้ป่วงแน่นอนนะแค่นี้แม่งก็ตีแรงแล้วชิบหายโอ้โห นี่ขนาดไม่ได้ออกจอกก่อนนะครับผมยังทึ่งอยู่เลยแม่งมันแบบแม่งเล่นเล่นจนมาขนาดนี้ได้นะเนี่ยโอ้โหจริงๆจอกเกาะอ้าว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  buyback ไม่มีด้วยจังหวะนี้ผม one shot อ้าวโดนย่อครับผมตอนนี้ฮะโดนเสียบเข้ามาแม็กมัดบอกขอโชว์อวตารใหม่หน่อยโอ้โหมากันครบเครื่องแบบนี้เรียบร้อยอีเดียดเรียบร้อยครับผมตายหาไม่มี buyback ด้วยชิบหายแล้วฮะชิบหายแล้วชิบหายจริงๆด้วยนะครับผมโหแต่ว่าแมดแมนมาพอดีฮะถือว่าโชคดีมากนะผมถ้าแมดแมนมึงไม่มาอีกทีนี่มึงชิบหายแน่นอนนะครับกันบ้านกัน3คนนะฮะโอเคครับตอนนี้เรียกได้ว่าทีมเขานี่แบบโอ้ยฮึกเหิมมาฮึกเหิมอ่ะเข้าใจแบบบ้านมึงเละแน่ๆนะครับผมมานะฮะเตรียมนะครับผมยกขยง6 โมงเช้าฮะที่เลนล่างเลนกลางด้วยนะผมตอนนี้ฮะเอาแมดแมนนะผมวิ่งไปสะกิดนิดหน่อยนะฮะ เอาฮะกำลังดูเชิงกันอยู่ว่าพลาดหน่อยไม่ได้แล้วฮะตอนนี้ครับผมเป็นการบวกกันนะทางด้านของอ่าวช้างกูมาล่อโคนอสกูแบบนี้กลางจะบวกไหมล่ะอ่าวแม็กมัดบิงมาตันนะแต่ว่ากลางไม่สนใจครับผมกลางบอกกูดันบ้านว่ะแมดแมนบอกว่ากูก็จะเอาอ่ะแต่ตอนนี้ยังไงครับผมแมดแมนรอดไหมครับผมเพเบิลฮะแต่ว่าบาแลกแตกไปหนึ่งทางแน่นอนแล้วนะผมเอาเรียบร้อยครับผมแมดแมนตายฮะชิบหายแล้วมึงชิบหายแล้วชิบหายจริงๆด้วยนะครับผมเอาช้างอะบิงมาแล้วก็งงๆนิดๆนะครับผมตอนนี้ครับผมเป็นการบวกฮะแมดแมนมีการ buyback มาผมกดชังกระเทนมาจังหวะนี้สไลด์ไข่ไม่รู้ฮะแต่ตอนนี้ครับผมแม็กมัดเข้ามาสวยฮะใครตายฟินพิสูจน์ตายครับผมแต่ว่าแม็กมัดก็ตายตามไปฮะตอนนี้มีการย่อครับผมเอาเปปเบิลตายอีกแล้วครับผมเอาชิบหายแล้วดิชิบหายเลยสิครับตายกันเกือบจะยกทีมแบบนี้โอ้สวยครับผมช้าง stun นะครับโอ้โหชิบหายแต่มันไม่ตายว่ะมึงโดน one shot เข้าไปหน่อยล่ะ one shot ว่าจบไหมจบไหมนะครับผมบาแลกแตกหนึ่งทางครับผมแต่ตอนนี้ฮะนักรวมพลขยันซอยฮะตอนนี้ครับผมโอ้โหแคลงฮะยืนยิงแต่ว่าก็ไม่แตกครับผมกูไป2รอบแล้วนะฮะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมตอนนี้มีการกด walk มานะฮะยังไงครับผมโหโดนบาแลกไปหนึ่งทางแล้วนะฮะเฮ้ยแบบสุดยอดนะฮะเหี้ยแม่งแบบ พลิกแบบไม่น่าพลิกเอาจังหวะนี้ครับผมเรียบร้อยแน่ๆครับผมอ้าว stun โอ้โหแม่งมึงย่อยนั่น stun ไอ้นี่ครับผมตอนนี้กุดบายอีเดียดมาโอ้โหโดนเสกโดนยิงแบบนี้รอดไหมล่ะน่าจะรอดอยู่นะครับผมเลือดกูเยอะเว้ยแต่จังหวะนี้ครับผมน้องช้างน้อยของเราถามว่ารอดไหมไม่น่ารอดเอ้ยรอดว่ะเฮ้ยอ้าวจังหวะนี้แม่งมันมาว่ะเฮ้ยถ้ามันยอดตามได้มึงชิบหายอ้าวไม่ตายฮะสวยงามครับผมยังถือว่ารอดกันมาอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ทีมเขานี่เกิดมาถึง3คนแล้วนะฮะ โอ้โห นะครับผม เกมนี้แม่งตึงจริงว่ะเกมนี้แม่งตึงว่ะเฮ้ยเหมือนจะไม่ตึงแต่มันก็ตึงเฉยเลยนะฮะ นะครับผมแต่ว่าทีมเราจะเกิดครบแล้วนะครับผมก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับตอนนี้ว่ายังไงครับผมว่ายังไง one shot หน่อยไหมล่ะมึงตัวดีมึงอะตัวดีตายไปมึงบิงกลับมาด้วยนะครับผมแข้งบอกเกิดอาการงงนิดหน่อยเนี่ยแต่ว่าถามว่าตอนนี้เนี่ยอ๋อบ้านนึกว่าดันนะแต่ว่าป้อมเรายิงแรงเว้ยจบปะล่ะนะครับผมซึ่งตอนนี้นี่ผมว่าถ้าทีมเขาได้มากันนี่ผมว่าสวยแน่นอนนะมีการสีม่วงมาโอ้ยยังรอดตัวมาอยู่นะครับผม นะฮะยิงเก็บวิทเลใช่ครับผมมันแน่นอนอยู่แล้วนะน้องวิทเลนี่มือไวตีนไวจริงๆนะครับผมโอ้ขอดูสกอร์หน่อยสิฮะ 11-9 นะครับผมไอ้เหี้ยกูนึกว่า carry สัตว์นะฮะโอ้โหผ่านไปแล้ว41นาทีด้วยกันนะครับผมเรียกได้ว่าเกมนี้นี่แม่งโคตรมันน่ะโอ้โหสุดยอดนะฮะ Random Series ของเรานี่สุ่มมาเจอแต่แบบตัวเต็งทั้งนั้นนะครับผมซึ่งจังหวะนี้ครับผมมีการบวกกันนะทางด้านของนะครับเดอะแมดแมนกับน้องแม็กของเราฮะเอากูฟันคีปไปดิจังหวะนี้ครับผมน้องแม็กของเราฮะน้องเป๊ปเราก็มาเหมือนกันเอาบิงไปแล้วครับผมอดแดกครับ นะโอเคดูซิว่าทีมเขาจะเข้าคองหรือเปล่าถ้าทีมเขาเข้าคองนี่เราชนะเลยนะฮะเพราะว่ามันจะตายห่าเอานะครับผมน้องแคลงกี้ของเราว่าไงยังไม่เข้าไปดูนะแต่ว่าผมว่าเขาก็คงไม่อยู่ในนั้นแหละฮะใช่ไหม เดี๋ยวผมกินน้ำก่อนฮะโอ้โหเกมคุณภาพว่ะเฮ้ยแม่ เอาว่ะจังหวะนี้ครับผมอูกี้โดนเปิดมาก่อนฮะยังไงครับผมสไลด์เข้าไปเลือดหายครึ่งหลอดนะแต่เลือดกูก็หายเหมือนกันเพราะแม่งมันกดสะท้อนว่ะแต่ถามว่าอูกี้มันกลัวไหมมันไม่กลัวเลยว่ะเฮ้ยโอ้จังหวะนี้ครับผมแม็กมัดเข้ามาสวยแต่ว่า stun เอาแล้วแต่ว่ามี buyback อยู่ฮะยังถือว่ารอดตัวเนี่ยครับผม อนาคตดาวซันโวว่ะเฮ้ยจังหวะนี้ว่ายังไงว่าเอ๋ยว่ายังไงเอ๋ยว่ายังไงอ้าวฟินเอาเชียแล้วไงฟินกดทั้งกันเฮสู้แต่ถามว่ารอดไหมผมว่าไม่น่ารอดฮะเรียบร้อยครับผมฟินตายฮะฆ่าไปไม่ได้ด้วยตอนนี้ครับผมฟินมี buyback ไหมล่ะฟินไม่มีสิชิบหายแล้วฮะตอนนี้ครับผมทีมเขาไม่ตายสักตัวนะแต่ว่าตอนนี้น้องลีนของเรานะครับผมยังสามารถ buyback ได้อยู่เนี่ยผมก็ต้องดูฮะว่ามันจะพลิกเกมอะไรกันได้ขนาดไหนกันเชียวนะผมแต่ว่าถ้าพลิกไม่ได้นี่มึงแพ้เลยนะฮะผมว่าแพ้แน่ๆนะผมจังหวะนี้ครับผมเพเบิลเข้าไปก่อนนะโอ้ stun เก็บเข้าไป2โอ้โหโดมครับผมโดมใส่หน้าเพื่อนแบบนี้ครับผมมึงฆ่ากูเถอะแต่ว่าตอนนี้ครับผม adrenaline โอ้ยเฮียแม่งมันเรียนติว่ะเฮ้ยโอ้โหกูดบายอีเดียจังหวะนี้นะผมเอาฮะตัวแทงของเราครับผมตายไปก่อนนะเพเบิลโดนไล่เกาอยู่ฮะตายกันไป2ครับผมทีมเราอ้าวแพ้ครับผมชิบหายแล้วฮะโอ้โห เกมนี้ครับ พลิกผันครับผม จบครับเอาว่ะโอ้โหเกมนี้ครับบอกเลยว่าโคตรจะพลิกนะครับผมโหตอนแรกกูคิดมาแบบว่ามานี่มึงชนะแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามาเป็นแบบนี้นี่บอกเลยว่าโอ้โหผมนี่ผิดคาดมากนะฮะยอมว่ะโหแม่งยอหญิงยอมด้วยนะฮะโอ้สุดยอดนะครับผมแหมนะเพื่อนๆคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันพลาดกันตรงไหนฮะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมอยากรู้เหมือนกันนะฮะคือผมพลาดอย่างเดียวไงผมไม่ค่อยได้สังเกตอะไรสักเท่าไหร่นะผมก็ใครที่มีความคิดดีๆก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยมันไปพลาดอะไรกันตรงไหนเนี่ยแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยผมว่า mega creep แน่ๆแล้วนะฮะบีสวูดของเราฮะว่ายังไงครับผมแม่ ฟินสูงเข้าไปฮะอ้าวโดนเสกฟินเอ๋ยมึงเพิ่งเกิดนะเฮ้ยเฮียอย่าตายนะเว้ยตายครับผม bye bye say hello เลยฮะตอนนี้เรียบร้อยครับผมฟินรอดผมให้100เลยนะผมไม่รอดฮะบีสูตรของเราครับผมกลายเป็นศพไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทีมเขาก็นั่นน่ะน่ะได้ใจไงได้ใจไงยังไม่ตีบันแหลกไงแต่มันได้อยู่แล้วไงมันต้องได้อยู่แล้วอะไม่ได้ก็จริงๆไม่รู้จะพูดยังไงนะผมแต่ก็น่าจะแตกนะสำหรับบันแหลกนะผมโดน mega creep ไปเนี่ยผม โอเคนะฮะก็เอาแล้วครับผมเพเบิลว่าเข้าไปก่อนครับผมเป็นการกดช้างเฮดช้างบิงไถไงตอนนี้ adrenaline ของเรามาแล้วนี่อาจจะเป็นการบวกครั้งสุดท้ายก็ได้โคนอสฮะว่ายังไงโดน one shot เรียบร้อยครับผมเก็บไป1ฮะตอนนี้อูกี้กำลังงงอยู่เหมือนกันเนี่ยผมเอาโดนนะแม็กมัด ulti เข้ามาเรียบร้อยครับผมโอ้ตายหมดฮะจบฮะเรียบร้อยนี่จบของจริงนะผมนะก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าโคตรมันนะผมเกมนี้นะผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ